โอ้โห มืดแล้ว แป๊บเดียวค่ะ เมื่อกี้ยังเรียบๆอยู่เลย โอ้โห หนาวไหมคะ หนาวไหมคะ ออกมาไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ <laughs> ก้มก้ม โอ้ยพี่ภาวินสปริงอ่ะ โอ้โห เร็วเร็วเร็ว ก้ม เร็วหนาวหนาวมานี่เร็วหนาวเร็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 ว เอด้าคอม เอด้าคอมเร็วหมาม่าไม่ได้ใส่กางเกงให้หนาวนะเร็วหมาม่าเห็นว่า
ปิดกับเขาดี เขาปิดอะไรทั้งหมดเลย
ไม่หมดค่ะ ก็ต้องเปิดครึ่งหนึ่งเหมือนกัน มันได้แค่อันเดียว
ไม่เขาปิดหมดเลยข้างบนเขาบอก
แค่ข้างบนแต่ข้างล่างก็ต้องเปิดเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าติดอันเดียวแล้วปิดหมดไม่ใช่ มันก็เปลืองอยู่ดี ถ้าติดได้อันเดียวแล้วไปทั้งแบบทั้งสองชั้น ก็ว่าไปอย่างนี้ไม่ใช่ มาเร็ว อู้เย็นเย็นเย็นมามาเข้าบ้านแล้วนะ มามาเข้าบ้านแล้วนะเร็ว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  โอ้โหไอ้ได้ยังไม่ถึงบ้านสักทีเนี่ยเห็นไหม หา น่ะหนาวมือป่ะเร็ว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  เร็ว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  อะไร เร็วโอ้ยเอด้าหมวกหลุดเอด้าหมวกหลุด เอด้าหมวกหลุด เอด้าหมวกหลุดอืม ได้ยัง ได้ยังอ่ะเข้ามาแล้วไปเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว กรีดอะไรล่ะเร็วเร็ว โอ้โห เร็ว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  โอ้โหไปไหนไม่ได้ค่ะเนี้ย รอวันเสาร์วันอาทิตย์เลยแล้วกันเฮ้ย เฮ้ย อ้าย อ้าย ก้ม เออ อย่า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 ไปเร็ว ไปเร็ว หนาวหนาวหัว อุ้ย อุ้ยลำแล้วเนี่ยลุกขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่ะยืนดิยืนอยู่ ก็เอาออกดิสะบัดเอาตบตบออกตัดออก อ่ะลุกขึ้นปัดออกปัดที่กางเกงลุกขึ้นปัดเข้าบ้านเร็วเย็นแล้วเร็ว ปัดที่ขาปัดที่ขาปัดที่เสื้อปัดที่เสื้อ อ่ะเข้าบ้านเข้าบ้านหนาวหนาวไปเร็วก็เข้าอ่ะอ่ะทีละคนทีละคนไปเข้าบ้านบ๊ายบาย